สวัสดีครับผมพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม มาอีกแล้วครับสำหรับคลิปแก้มหมานเฮา มาหมายใหม่อีกแล้วครับคลิปที่แล้วบ่ไหว ได้บ่หลายปานใดบ่ถึง โอ้วัยรุ่นคือคักว่ะ หมายนี่บ่เคยมาใส่เลยครับ แต่ก็บ่เคยมีใครผู้ใดมาใส่พร้อม มาลองกันเบิ่งว่าสิมีกบบ่ อันนี้คำบอกเล่าบอกเล่าจากเจ้าของนาเพิ่นครับ <laughs> ได้ปลาเข็งมาซื้อเอาครับผม พี่น้องครับปลาเข็ง โอ้ย สี่สิบบาทครับซื้อมา ตายหมดหมู่หนึ่ง ใส่ได้อยู่สิบห้าหลัง รอดมาสิบห้าตัว ซื้อมาไว้ตั้งแต่เว้นเว้นหุ่น ตายก่อนทำ มาลุ้นเบิ่งครับผมใส่ปลาเป็นครับหลังละตัว หลังนี้ใส่สอง มันเหลือสุดท้ายพอดี ก็เลยได้ใส่สองตัวครับ คือบ่คือจังไดติดตามกันเบิ่งพี่น้อง ปกดีๆกัน หลังแรกเข้า นี่แหละครับว่าใส่ตรงไปนี่ละ นี่ ยาวไปหัน หาใส่น้ำแกงกันแท้จังสิ สิบห้าหลังครับผม แต่เมืองสิมีกบบ่หมายนี่น้ำหลายอยู่ กบแง่มักอยู่หม่องน้ำได้หลายตัว <laughs> เป็นว่า เอา ยาวๆคือเก่าล่ะพี่น้องครับคลิปเฮา กดติดตามไปครับผม ใส่ก้อนบาทนี่ สิบห้าหลังครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ที่หลังหนึ่งใส่ไปนี่ คิวน้ำมันทางน้ำมันรถเกี่ยวเข่าเพิ่น กำลังเกี่ยวออกหมู่บ้านนี่ครับ ผมก็มาใส่เลยมื้อนี้ สิบห้าหลังพี่น้องครับ นี่ละตรงไปนี่ละก็เลี้ยวน้ำซอยไปนี่น้ำ โอ้คือครับหมายนี่ บ่เห็นมีห้อยคนใส่เลย ก็จะแม่นความเพิ่นว่าอีหลีล่ะว่าบ่มีคนมาใส่ บ่มีคนมาใส่เบ็ดบ่มีคนมาใส่แหน่ไปเที่ยวเพราะว่าเพิ่นล้อม ลวดหนามไว้ครับน้าเพิ่น นี่ หลังแรกที่เขาใส่ เดี๋ยวทำมาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องครับ มื้อเช้าคือเก่า แล้วเลาะหกโมงแล้วครับผม พาพี่น้องมายำ กดติดตามไปเด้อผู้ใดบ่ทันได้ติดตาม เจอกันยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ เข้าบ้านก่อนค่ำแล้ว
อ่ะสวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆเริ่มสิแจ้งแล้วครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้า สี่สิบครับผมออกมา อากาศเริ่มเป็นสีเย็นๆครับ มื้อนี้ ไม่ได้กลับมาหนาวอีกแล้วติเย็นถือว่าเย็นหลายมื้อแล้วล่ะ ไปใส่เสื้อแขนยาวมาพี่น้องครับ <laughs> อากาศเย็น <laughs> มาลุ้นนำกันครับผมหลังแรก เงียบหมานเฮาโอ้โห ดินกระจายครับผม ดินกระจาย โอ้ย เถียงยังแตก ดินกระจายโอ้ยกบใหญ่ตัวหนึ่งครับผม ตัวเดียว ตัวเดียวครับ ตัวตัวตรง เออ รุ่นนี้ได้ไหม เขายังค่อยว่ากบ สิบห้าหลังครับผม เฮ้ยหลังนี่คือมิดแต่พี่น้อง อุ้ย ตัวเดียวอีกแล้ว แต่ว่าตัวงามครับ กบตัวงามอุ้ยสองตัวตัวน้อยๆน้ำตัวหนึ่ง เบิ่งยาก เบิ่งยากครับผม นี่ หลังละตัวอยู่ ตัวตัวแค่นี้ครับ หาย ตัวรุ่นนี้มันก็คุ้มตัวครับ ตัวงามไหม ก็สิแจ้งแน่แล้วล่ะ ช่วงนี้แจ้งไว้อยู่หรอกพี่น้องครับ ที่หาเครื่องก็เริ่มแจ้งแจ้งแล้ว เฮ้ยหลังนี่เม็ดซีรี โอ้ยมีอยู่มีอยู่ดินอยู่ เออ กบอยู่นี่บ่หลายครับ หลังละตัวสามหลังเหรอ นี่ ตัวหนึ่งครับผม ว่ามันกบสิหลายมาแถวนี้ไหม ตัวละ หลังละตัวครับผม ไปยาวๆครับ ชึบ เขาว่าหลังนี่ โอ้หลังนี่สอง ตัวงามกบตัวงามครับอยู่นี่ สองแต้มอยู่ เห็นว่าก็ได้ สองครับ ยาวๆ ยาวๆคือเก่าคลิปเฮา เบิ่งกันแบบ ยาวๆครับ ลุ้นไปนำกัน ทุกหลัง ถ้าแบตกล้องบ่หมด บ่หมดดอกว่าครับช่วงนี้บ่ได้ถ่ายหยัง ถ่ายแต่ใส่แง้บ คือมิดซีรีส์แต่หลังนี่ โอ้ โอ้กบใหญ่ กบใหญ่เข้าตัวหนึ่ง โอ้มันดีไหม หลังละตัว แต่ว่ากบมีแต่บักใหญ่ครับ เข้าท่าอยู่ บ่เข้าหลาย แต่ว่าก็ตัวงามครับพี่น้อง แต่ว่าสิเปลี่ยนหมายดอกเข้าหลังละตัว <laughs> นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ กบเขาบ่หลายแถวนี้ อู้ยเหมือนกบกำลังออก คาจูรูอยู่พี่น้องครับ เข้าหลายตัวนี้ สาม เมื่อครับนี่ โอ้ เฮ็ดเป็นตาอยากหัวแต่ ฮ่าฮ่า ออกได้วะนี่เอามันออกมาซะ เดี๋ยวไปสอมไหม สามครับหลังนี่ เอาเขาไปไหม กบตัวงามครับไม้นี่ สามแต้ม ห้าหก หกหลังแล้ว ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง อีกเก้าหลังครับผม ยังอีกยาวไกล ลุยต่อครับ ไป เห็นละ อยู่มุมนี้ อืม โอ้ กบบ่หลาย ตัวหนึ่งครับผม บ่ใหญ่ปานใด ใครอยู่มันเขา บ่ท่านผาดจากหลังครับผม เข่ามัดสู่หลัง แต่ว่าบ่หลายครับ หลังละบ่หลายตัวปานใด นี่หลังหนึ่งครับ ชึบ โอ้เลี้ยงบ่ผ่านแล้วก็ผ่านเลยครับหลังนี้ <laughs> โอ้ยบ่เข้าตัว พลาดแล้วหลังหนึ่ง เปลี่ยนหมายซุมือครับช่วงนี้ หาหมองไปเรื่อย เอ้ย จักตัวแล้วนี่ ตัวเดียวครับ กบแถวนี้ว่าหลายเหลี่ย แต่พอยี่สิบตัวทำบ่นี่ หลังละตัว <laughs> ไปครับ ไปต่อ พลาดหลังเดียว สิบห้าหลัง เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง แจ้งไว้ช่วงนี้ น้ำคอนๆในไส้มันได้ถือว่านี่ โอ้เห็นแล้วครับ นี่บ่หลายหรอกคือ <coughs> สองตัวนี่น้อย ตัวหนึ่งตรงอยู่ เขาทาอยู่ครับ อาจสิบ่หลาย แต่กับขาวครับผม <laughs> ลองหมาย ลองหมายไหม เพิ่นบอกว่าใส่กันเลยมาครับ เจ้าของนาเพิ่นว่ากบบ่มีคนมาใส่จักเถี่ย เออ มีเขียดอีโม่ตัวเดียวพี่น้องครับหลังนี้ กับกบน้อยตัวหนึ่งโอ้ย กับเขียดจะนะ เขียดจะนะกับเขาเท่านี้กบเมื่อไหร่ กบเขาบ่ดีคือยัง ทางทงครับ หาใส่ทางทงดีกว่า โอ้น้ำแห้งเมดครับ น้ำคอนๆนี่บ่มีกบเลยครับ หลังนี้มีอยู่ อืมหลังนี้ มีกบสี่ตัวครับ เบิ่งยากจักหน่อย กบตายตัวหนึ่ง บ่ตายสาม ตัวบ่ใหญ่ ไปทางทงหม่องถึกหลายๆดีกว่า คลิปต่อไป แถวนี้หลังละโตบ่คุ้ม แต่ก็ได้การอยู่ดอกพี่น้องครับโตงามกบมันโตงามครับ ส่วนหลายกบโตงาม อีกสามหลังเออโอ้ยตกหลุมสามหลังครับผม นั่น เออ ตัวเดียว แต่ก็ตัวงามครับผม แถวนี้กบบ่หลายอีหลี ในการอยู่เอา สองหลังสุดท้ายครับ ไปอยู่มุมนี่เลย อืมเห็นตาแล้ว เห็นตาแล้ว เขาจะโต สองครับผม ใส่ได้ หลังสุดท้ายครับ อย่าว่าบ่เข่าเด้อมิดซีดี โอ้ตัวเดียว กบตัวหนึ่ง หลังนี้สอง หลังนี้ตัวหนึ่ง สาม ตัวละหลังนี่หลายเลยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ บ่น่าสิถึงยี่สิบ บ่น่าถึงยี่สิบตัว แต่ว่าก็ต้องไปนับเบิ่งก่อน มีหลังหนึ่งเข่าสามเข่าสี่อาจสิถึงครับ เดี๋ยวตีง่ายไป หาใส่หม่องแถวกบหลายๆหรอก หม่องเข่าหลังละหลายๆตัว ทางพุ่นดีกว่า ทางนี้เปียงเหยื่อ หลังละโตนี่เปียงเหยื่อครับผม แต่ก็เข่าอยู่พี่น้องครับ พลาดหลังหนึ่ง สิบสี่เข่าสิบสี่ เดี๋ยวจังได ถ้าไปรุ่นตอน นับปุ่นละครับผม ว่าสิได้จักแต้ม กระสอบหมานเฮา เอื้อนที่ใช้ได้หลายดอก พยายามตรงได้มาสิบกว่าโตครับ มีเหยื่อแล้ว มีเหยื่อปลาเป็นละ นี่ใส่จัก เกือบ ทั้งเบิดละครับ ต้องเบิ่งเหยื่ออีกทีนึงมันตายบ่ <laughs> เอา ไปเจอกันอยู่บ้านครับพี่น้องครับ แจ้งแล้ว มาครับผม มาลุ้นกันครับ วันนี้สิได้จักแต้ม เขาบ่ดีปานใดครับมื้อนี้ หลังแรก สอง หลังนี้หนึ่งครับผมเป็นสาม หนึ่งนี่หลายครับมื้อนี้ หนึ่ง สี่ ตัวอันตัวใหญ่ครับ หลังนี้หลาย สี่ตัวตายตัวหนึ่ง นับเป็นสามก็แล้วกัน สามเป็นเจ็ดครับ ตายตัวหนึ่ง หลังนี้จะเขียดหน่อย ผาด ทางนี้ตัวหนึ่งครับกับตัวน้อยๆเป็นแปด เก้าตัวเดียว หลังนี้สองครับผม เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต้ม หลังนี้หลายครับสาม เป็นสิบสี่ บักใหญ่ครับ สิบห้า บักใหญ่ โอ้ย สิบหกครับผมบักใหญ่อีกแล้ว สอง แปด บ่เข้า สิบเก้า สุดท้าย โอ้ยยี่สิบตัวพอดีครับคลิปนี้ ยี่สิบแต้มพอดีครับ แต่ว่าตัวงามครับผม นี่ ผลงานเขาว่าขี้ลายดอก บักไง รุ่นนี้อยู่สองตัวครับผม ปลาตายหมด ปลาเป็นเขา จะได้ซับ ใส่มือเลี้ยงครับ กบตัวนี้ตาย นี่ถือกินครับมึง ลักษณะขาแล้วก็จะถือตัวใหญ่กินมันอยู่น้ำกันครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่กินมันนะ ปลาบ่เหลือจักตัวรุ่นนี้ยังไม่อยู่ นี่ ลูกมันดุนเอาไปปล่อยครับผม กบตัวงามครับมันนี่ หลายตัว รุ่นนี้หลายตัวแล้วครับบักใหญ่ ห้าหกตัว คุ้มค่าอยู่ครับผมสิบห้าหลังยี่สิบแต้ม มาตรฐานครับพี่น้องครับ จังใดกะ อย่าลืมกดติดตามในเด้อครับผมฝากพี่น้องเฮา กดติดตามกดไลค์กำลังใจครับผมสำหรับสายล่าหากบอู้นี่เดี๋ยวปลาเป็นเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เบิ่งทรงแล้วก็สิบ่รอด เดี๋ยววันแรกสิไปหม่องไม้หม่องเขาดีๆครับ เขาได้หลายตัว ใส่ได้หลายเลยมื้อแลง จากสิบเก้าหลังใส่กันหมดเลยครับผม เอา เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม คนนี้ไหมโอ้จังเลย มันจะหมก กบตัวงามครับมันนี้กบตัวงาม ตัวใส่ได้ แต่ว่าเสียที่เขาบ่หลาย ปิด